วมเดินทางมาตวยกันจนถึงคลิปนี้นะเจ้าน้องก็ยังบ่ถึงบ้านเตือเจ้าจากตีเฮากินข้าวรอบดึกจนเสร็จแล้วนะเจ้าก็คือจะเข้าตีพักกันก่อนมาถึงตีพักก็เกือบๆตีหนึ่งแล้วเจ้า
มา พอมาเปิดห้องแล้วก็เห็นห้องนะเจ้าโอ้โหทุกคน
หายอิดหายเมื่อยเลยเจ้าแล้วก็ห้องใหญ่
แล้วชอบ
แหมยางก็คือตั้งหลังเปิ่นมีอ่างแจน้ำฮือเฮาโตยแล้วก็วิวตั้งหลังนะเจ้าก็คือวิวดอยนางนอน ส่วนบรรยากาศจะดีขนาดไหนนะเจ้าพอคลิปน้องฮือจบเนอะใต้คลิปมีบรรยากาศช่วงเจ้าใจเจ้า
ของ
ทุกอย่างที่อยู่ในห้องนะเจ้าเปิ่นใจได้ของดีๆตั้งนั้นเลยเจ้าเลือกเป็นห้องตั้งลุ่มนะเจ้าเจ้าหมูก็อยู่ตั้งบนตึงเดินทางไก่มาอิดแล้วก็ยากกันมาตลอดทางเลยแจน้ำเห็นสักน้อยนะเจ้าเพื่อมันจะดีขึ้นตื่นเจ้ามาโอ้โห
น้อง ลง พอ
ทุกคนบรรยากาศคือดีขนาดหมอกขึ้นเต็มเลยเจ้าแล้วก็หันภูเขาหันดอยนางนอนแหมมุมที่น้องชอบก็คือมุมสระว่ายน้ำตรงนี้เลยเจ้า
และ
เป็นมุมที่ถ่ายรูปแล้วงามขนาด ตั้งหลังก็คือเป็นภูเขานางนอนแล้วก็เป็นถ้ำหลวงนะเจ้า แล้วเปิ่นก็ยังมีอาหารเจ้าคือเฮาตัวมีเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีเป็นเซตจะเลือกกินตึงบุฟเฟ่ต์หรือตึงเซตก็ได้เลยเจ้าใครจะมาพักเดี๋ยวนี้นะเจ้าเตรียมชุดงามๆมานักๆเนิมมุมถ่ายรูปมีนักขนาดเลยเจ้าตั้งในเปิ่นก็ยังมีเป็นคาเฟ่ให้เฮาตัวเจ้ามุมนี่ก็ถ่ายรูปงามที่น้องปาผู้คนมาพักนะเจ้าจือว่าเทวาวันเล่นะเจ้าอยู่ที่หมู่บ้านสันทรายปูยีแม่สายเจ้า
ถ้า แล้ว รีสอร์ท